สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านสวยๆราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ หรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผม300 บาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม300 บาททุกรายการเลยนะครับ แต่ถ้าพี่ๆท่านใดซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ500 บาทเหมือนเดิมครับผม มาเริ่มเป็นรายการที่1เลยครับผม นี่ครับผมเป็นพระสมเด็จครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่1นะครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับผม จะเป็นหมายเลข1นะครับ นี่ครับผมเป็นหมายเลข1ครับผม ด้านหลังครับ ครับผม หมายเลข1ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข2ครับผม นี่ครับ นี่เป็นหมายเลข2นี่เป็น2หน้านะครับผมนี่ครับนี่จะเป็นแบบ2หน้านะครับ ถูกใจตรงไหนชอบใจตรงไหนทักไลน์หรือโทรมาแจ้งปิดกับผมได้เลยนะครับผม2องค์500 บาทครับผม แต่ถ้าองค์เดียวก็300 บาทครับผม นี่จะเป็นพระสมเด็จรายการที่2นะครับ เป็นแบบ2หน้านะครับผม นี่ครับผมเป็นรายการที่2ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่3ครับผมอันนี้เป็นพระปิดตาครับผม นี่ครับ นี่เป็นพระปิดตาผมเป็นรายการที่3ครับ นี่ครับผมเป็นรายการที่3ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่4ครับผมเป็นพระโคนสมอครับผม นี่เป็นรายการที่4นะครับ นี่ครับผม นี่ครับผมเป็นรายการที่4เป็นพระโคนสมอครับผมอันนี้ นี่ครับ นี่ครับรายการที่4ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่5ครับผมเป็นพระสมเด็จครับผม นี่ครับ นี่เป็นรายการที่5นะครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับผมเป็นรายการที่5ครับผมอันนี้ นี่ครับรายการที่5ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่6ครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่6นะครับ นี่ครับผมเป็นรายการที่6ครับผมอันนี้ นี่ครับรายการที่6ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่7ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่7นะครับ นี่ครับผมเป็นรายการที่7ครับผมอันนี้ นี่ครับรายการที่7ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่8ครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะครับผมวัดประดู่ชิมพีครับผม นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่8นะครับ ปี2512ครับผมอันนี้ นี่ครับผมเป็นรายการที่8ครับผมอันนี้ นี่ครับผมรายการที่8ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่9ครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่9นะครับอันนี้ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่ 9 ครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ นี่ครับรายการที่ 9 ครับผมราคา 300 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ 10 ครับผมนี่เป็นพระสมเด็จ นี่จะเป็นหลวงพ่อภูหรือเปล่าครับพิมพ์แสยิก นี่เป็นรายการที่ 10 นะครับ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่ 10 นะครับ นี่ครับผมรายการที่ 10 ครับผมราคา 300 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ 11 ครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มครับผมวัดตากล้องครับผม นี่ครับเป็นรายการที่ 11 นะครับ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่ 11 ครับผมราคา 300 บาทครับ ไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ 12 ครับผม นี่ครับผมอันนี้เป็นรายการที่ 12 นะครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นรายการที่12ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่13ครับผม นี่ครับเป็นรายการที่13นะครับ นี่จะเป็นรายการที่13ครับผม ถูกใจตรงไหนชอบใจตรงไหนทักไลน์หรือโทรมาแจ้งเบอร์และปิดกับผมได้เลยนะครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นรายการที่13ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่14ครับผมอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับผมนี่ครับข้างหลังเป็นพระปิดตาครับผมอันนี้เป็นรายการที่14นะครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นรายการที่14ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่15ครับผมอันนี้เป็นรูปถ่ายหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นรายการที่15นะครับ นี่ครับ จะเป็นรายการที่15ผมวัดหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีครับผม นี่ครับ นะครับผมอันนี้เป็นรายการที่15นะครับราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่16ครับผมอันนี้เป็นเต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองครับผมรุ่นสุขใจครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นรายการที่16นะครับ นี่ครับผมเป็นเต่าหลวงปู่หลิว รุ่นสุขใจครับผมนี่ครับ หลวงปู่หลิวครับผม วัดไร่แตงทองครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่16นะครับ นี่ครับผมรายการที่16ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่17ครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่17นะครับ นี่ครับผมรายการที่17ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จวัดเกตครับผมรายการที่18ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่18นะครับ นี่ครับผมจะเป็นรายการที่18นะครับ นี่ครับผมรายการที่18ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่19ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่19นะครับ นี่ครับผมเป็นรายการที่19ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่20ครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่20นะครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นรายการที่20ครับผม นี่ครับรายการที่20ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่21ครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่21นะครับ นี่ครับผมเป็นรายการที่21ครับผมวันนี้ นี่ครับรายการที่21ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่22ครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่22นะครับ นี่ครับผมเป็นรายการที่ 22 ครับผมราคา 300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ 23 ครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นรายการที่ 23 นะครับ นี่ครับผมเป็นรายการที่ 23 ครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ นี่ครับผมรายการที่ 23 ครับผมราคา 300 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ 24 ครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่ 24 นะครับ นี่ครับผมเป็นรายการที่ 24 ครับผมอันนี้ นี่ครับรายการที่ 24 ครับผมราคา 300 บาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากรู้รูปภาพเพิ่มเติมครับผมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ